เช้าวันหนึ่งเดือนมิถุนายน ปี 2561 ที่ตำบลอันแขวงจังหวัดกาเมา เวลา 7 โมงเช้า คุณลุงหกฮุงเจ้าของฟาร์มกุ้งขนาดใหญ่ในละแวกนั้นพาลูกสะใภ้ชื่อท้าวรีบร้อนบุกเข้าไปที่สถานีตำรวจตำบล ทั้งคู่มาแจ้งความว่าวูลูกชายแท้ๆ ของลุงหกฮุงและสามีของท้าวหายตัวไปแล้ว 2 วันเต็ม ลุงหกฮุงพูดเสียงเรียบแต่แหบแห้ง มันยังเด็ก อารมณ์ร้อน ชอบเที่ยวเตร่ ก่อนหน้านี้ทะเลาะกับผมเรื่องทำมาหากิน มันเลยทิ้งบ้านบอกจะขึ้นไปกรุงเทพตั้งตัวเอง ผมคิดว่ามันโกรธแป๊บๆ เดี๋ยวก็กลับ ใครจะไปคิดว่าติดต่อไม่ได้เลย ส่วนท้าวตาแดงก่ำ มือกำชายเสื้อแน่น พูดเสียงสั่นเครือ พี่เขโทรมาหาฉันครั้งหนึ่งสั้นๆ บอกว่าไปหางานอย่าห่วง แต่หลังจากนั้นฉันโทรกลับก็ติดต่อไม่ได้แล้วค่ะพี่ เขารีบไป ไม่ได้เอาเสื้อผ้าไปเยอะ ตำรวจบันทึกคดีเป็นผู้ใหญ่หายตัวไปเอง ยังไม่มีร่องรอยอาชญากรรม แต่สิ่งที่ทำให้ทุกอย่างเริ่มพลิกผันคือตอนเจ้าหน้าที่ลงตรวจสถานที่เกิดเหตุ ทุกอย่างสะอาดสะอ้านจนน่าขนลุก เรียบร้อยจนผิดธรรมชาติ และต่อมาบ่อกุ้งบ่อหนึ่งจะกลายเป็นพยานมีชีวิตที่สำคัญที่สุดในคดีฆาตกรรมนี้ หลังรับคำให้การของลุงหกฮุงกับท้าว เอกสารคดีหายตัวไปถูกส่งต่อไปยังตำรวจจังหวัดตามขั้นตอน แต่ไม่นานก็ตกไปอยู่ในมือของพันตรีตรัง นักสืบอาวุโสที่ขึ้นชื่อเรื่องละเอียดและไม่เชื่อเรื่องอะไรที่ราบรื่นเกินจริง เขาเริ่มอ่านบันทึกคำให้การซ้ำ และนั่นคือจุดที่รอยร้าวแรกของบทละครชั้นดีเริ่มโผล่ อย่างแรกเขาสังเกตความขัดแย้งแปลกๆ ถ้าวูโกรธพ่อจริงทำไมต้องโทรปลอบเมีย คนที่หนีไปตั้งตัวมักจะพยายามพิสูจน์ว่าตัวเองอยู่ได้ ไม่ใช่โทรครั้งเดียวแล้วหายสาบสูญ การโทรครั้งเดียวแล้วเงียบหายไม่ใช่โกรธ มันคือการจบ อย่างที่สอง พันตรีตรังดูไทม์ไลน์การแจ้งความ วูหายไปตั้งแต่บ่ายวันที่ 1 มิถุนายน แต่ครอบครัวเพิ่งมาแจ้งเช้าวันที่ 3 ถ้าจริงใจห่วงใยทำไมต้องรอถึง 2 วัน ลุงหกฮุงอ้างว่าคิดว่ามันโกรธเดี๋ยวก็กลับ ฟังดูสมเหตุสมผล แต่สำหรับพันตรีตรังมันคือการถ่วงเวลาที่คุ้นเคยในคดีฆาตกรรมหลายคดี ชะลอแจ้งเพื่อลบรอย ตอนนั้นนักสืบรุ่นน้องเสนอให้ดึงข้อมูลการโทรศัพท์ พันตรีตรังพยักหน้าทันที ตรวจสอบประวัติการโทรของเบอร์วูเทียบกับเบอร์ท้าวและลุงหกฮุง ไม่กี่ชั่วโมงต่อมารายงานมาถึง ไม่มีสายโทรเข้าจากเบอร์วูไปหาท้าวเลยในช่วงเวลาที่เธออ้าง คำให้การทั้งหมดกลายเป็นรอยร้าวใหญ่บนหน้ากากความโศกเศร้าที่ทั้งสองสวมมาแต่แรก พันตรีตรังไม่พูดอะไรเยอะ แค่ถอนหายใจ ยืนพิงเก้าอี้มองตรงไปที่รูปแต่งงานเก่าๆ ของวูกับท้าวในแฟ้ม แล้วพับแฟ้มช้าๆ พูดเบาๆ ว่า ไม่มีใครทิ้งบ้านโดยเก็บห้องให้เรียบร้อยขนาดนี้ โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้ตั้งใจจะมีชีวิตต่อ และนับจากนั้นคดีหายตัวไปของผู้ใหญ่ถูกเปลี่ยนเป็นคดีอาญาทันที โดยสงสัยข้อแรกว่าวูไม่เคยออกจากฟาร์มเลยสักก้าว ภายในไม่ถึง 24 ชั่วโมงหลังรับแฟ้ม พันตรีตรังตัดสินใจเด็ดขาดออกหมายค้นฟาร์มทั้งหมดของลุงหกฮุง เพราะสัญชาตญาณนักสืบอาวุโสกระซิบบอกว่าถ้ามีอาชญากรรมมันเกิดที่นี่แน่นอน และศพถ้ายังอยู่มันอยู่ไม่ไกล บ่ายวันที่ 4 มิถุนายน ชุดสืบสวนประกอบด้วยนิติเวช สืบสวน เทคนิคภาพ และตำรวจท้องถิ่นลงพื้นที่ฟาร์มบ้านลุงหกฮุง ตั้งอยู่กลางพื้นที่เลี้ยงกุ้งเกือบ 5 เฮกตาร์ มีบ่อกุ้งหลายสิบบ่อล้อมด้วยคันดินและรั้วลวดหนาม พอเหยียบเข้าไปในบ้านใหญ่ พันตรีตรังรู้สึกขนลุก ไม่ใช่เพราะรก แต่เพราะมันสะอาดเกิน เรียบร้อยเกินธรรมชาติ ห้องวูยังคงเดิม เตียงเรียบกริบ ตู้เสื้อผ้าเต็มไม่มีรอยขยับ ข้าวของแม้แต่รองเท้าไม่มีร่องรอย คนหนุ่มโกรธจัดเก็บกระเป๋าหนี แม้แต่ที่เขี่ยบุหรี่ก็ยังมีก้นบุหรี่เหลือค้างอยู่ วูสูบบุหรี่ แต่ถ้าจะไปไกลทำไมทิ้งก้นบุหรี่ค้างไว้ พันตรีตรังกวาดตามองทุกซอกแล้วถามท้าวที่ยืนนิ่งอยู่หน้าประตูเบาๆ น้องบอกเขาออกไปตั้งแต่บ่ายวันที่ 1 ใช่ไหม แล้วน้องเข้าเก็บห้องนี้ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้หรือยัง ท้าวส่ายหน้าเสียงแผ่ว เปล่าค่ะ ฉันไม่กล้า ฉันคิดว่าเขาจะกลับ คำตอบดูสมเหตุสมผล แต่สำหรับพันตรีตรังมันคือความสมบูรณ์แบบที่ปลอม ออกจากบ้านใหญ่ ชุดสืบสวนเริ่มตรวจบ่อกุ้งทีละบ่อ แต่คนงานพูดซ้ำคำเดิมแป๊ะๆ คุณวูหนีออกจากบ้านแล้วจะมีอะไรให้หา ความพร้อมกันของคำพูดนั่นยิ่งทำให้พันตรีตรังระวังตัวมากขึ้น ในคดีที่เขาเคยคลี่คลาย คนงานมักพูดจริง แต่ถ้าพูดพร้อมกันแป๊ะแปลว่าพวกเขาถูกสั่งให้ท่องบท มีคนเดียวที่ต่างคือลุงเจ็ดรม คนงานเก่าแก่ที่สุดในฟาร์ม พอถูกเรียกมาคุยลับๆ ที่เพิงเฝ้าบ่อ ลุงอ้ำอึ้งนานก่อนจะพูด ผมไม่กล้าพูดหรอก แต่หลายวันมานี้ฝูงกุ้งในบ่อเลข 5 มันแปลกๆ กลางคืนมันโผล่หัวผิดปกติ น้ำมีกลิ่นด้วย เมื่อก่อนยังเห็นคุณท้าวลอบมาที่นั่นด้วย พันตรีตรังจดทันที ขอบคุณลุง จากนี้อย่าพูดเรื่องนี้กับใครนะ เราจะจัดการเอง แค่รายละเอียดเล็กๆ ฝูงกุ้งโผล่หัวผิดปกติ แต่สำหรับชาวนามันคือสัญญาณผิดธรรมชาติ สำหรับนักสืบมันอาจเป็นที่ซ่อนความจริงใต้โคลน พันตรีตรังเช็ดหน้าผากด้วยผ้าเช็ดหน้า มองบ่อเลข 5 ด้วยสายตาจดจ่อ ลมบ่ายพัดผ่านสงบเงียบอย่างประหลาด แต่เขารู้ว่าความสงบนั้นกำลังปกปิดอาชญากรรมที่ยังไม่มีคำสารภาพ เย็นวันนั้นหลังสำรวจเสร็จ พันตรีตรังนั่งเงียบในห้องทำงานชั่วคราวที่ว่าการอำเภอ ข้างหน้าเป็นแผนผังฟาร์มทั้งหมดกว่า 20 บ่อ เขาเอาเพนวงกลมที่บ่อเลข 5 ไม่ใช่สุ่ม เพราะคำบอกของลุงเจ็ดรม ฝูงกุ้งโผล่หัว น้ำเหม็น และท่าทางลับๆ ล่อๆ ของท้าวทำให้บ่อนั้นกลายเป็นจุดสงสัยสูงสุด และเขาตัดสินใจตั้งชุดสืบสวนเฉพาะกิจ คดีบ่อกุ้งเลข 5 อย่างเป็นทางการ เราไม่สามารถรอให้ศพเน่าก่อนค่อยคลี่คดีได้ ถ้าที่นี่คือที่ซ่อนศพ ทุกชั่วโมงที่ผ่านไปหลักฐานจะละลายไปกับน้ำ ต้องลงมือเดี๋ยวนี้ พันตรีตรังสั่งปิดกั้นบ่อเลข 5 ห้ามคนงานเข้าใกล้ หยุดให้อาหารบ่อ ห้ามแตะต้องบริเวณทั้งหมด ล้อมเชือก ติดป้ายควบคุมพิเศษ พร้อมติดกล้องวงจรปิด 24 ชั่วโมง ไม่ใช่แค่ดูพฤติกรรมกุ้ง แต่เพื่อดูปฏิกิริยาคนในฟาร์ม เพราะตามจิตวิทยาอาชญากร เมื่อที่ซ่อนถูกจับตามอง คนร้ายมักมีพฤติกรรมผิดปกติ ผลคือคืนนั้นเองกล้องจับภาพท้าวยืนจ้องบ่อเลข 5 นานมาก สายตาไม่ใช่ความเศร้า แต่เป็นความกลัว พันตรีตรังดูคลิปซ้ำอย่างน้อยสามรอบ พยักหน้าช้าๆ เธอรู้ว่าที่นี่กำลังจะถูกเปิดโปง สายตานั้นไม่ใช่ให้สามี แต่ให้ความลับที่เธอพยายามฝังไว้ คืนนั้นประชุมด่วน พันตรีตรังเสนอแผนสูบน้ำบ่อเลข 5 ให้แห้งทั้งบ่อ การตัดสินใจเสี่ยงมหาศาล ต้นทุนสูง ถ้าไม่เจออะไรทีมทั้งทีมต้องรับผิด แต่เขาบอกว่า เราลุ้นครั้งนี้ ถ้าถูกเราจะเปิดประตูสู่ความจริงทั้งหมด ถ้าผิดเราก็ตัดจุดสงสัยที่อันตรายที่สุดออกไปได้ ทุกคนพยักหน้า คดีบ่อกุ้งเลข 5 เข้าสู่ช่วงตัดสิน 5 นาฬิกาวันที่ 6 มิถุนายน 2561 เสียงเครื่องสูบน้ำแรงสูงดังกึกก้องท่ามกลางฟาร์มของลุงหกฮุง ทำลายความเงียบของชนบทติดทะเล คำสั่งสูบน้ำบ่อเลข 5 เริ่มขึ้น ลมเช้าพัดผ่านทิวต้นมะพร้าว น้ำค่อยๆ ลดลงเผยโคลนดำเหนียวหนืด ชุดสืบสวนยืนมองไม่ละสายตา ทุกนาทีผ่านไปเหมือนชั่วโมง และ 8 นาฬิกา 15 นาที เจ้าหน้าที่เทคนิคตะโกนลั่น พันตรีครับ มีวัตถุแปลกๆ ใต้โคลนตรงมุมทิศตะวันตก ทุกคนวิ่งกรูเข้าไป ใต้โคลนดำเหนียวหนืด วัตถุสีดำทรงกลมเริ่มโผล่ กลิ่นเหม็นอับพุ่งขึ้น ไม่ใช่กลิ่นกุ้ง แต่เป็นกลิ่นศพ เมื่อน้ำชั้นสุดท้ายถูกสูบหมด ภาพที่เห็นทำให้ทุกคนชะงัก ศพคนถูกมัดแน่นกับก้อนหินใหญ่ ท้องและแขนพันด้วยเชือกไนลอนอุตสาหกรรม มัดจนเนื้อเละ ผิวหนังแทบไม่เหลือ ใบหน้าถูกกุ้งกัดกินจนยุบ เปลือกตาลึกโบ๋ จมูกปากแทบพังยับ และที่น่าสยดสยองที่สุดคือกุ้งทะเลตัวโตนับพันยังเกาะกินศพอยู่ ขยับวนไปมาเหมือนยังไม่อยากเลิกมื้อเลือดมื้อนี้ คนแรกที่อาเจียนคือตำรวจหน้าใหม่ คนที่สองที่ร้องไห้คือลุงเจตรม ส่วนพันตรีตรังยืนนิ่ง สายตาไม่ละจากศพ ใบหน้าเย็นชา แต่กำสมุดบันทึกแน่นราวกับทุกอย่างที่เขาสงสัยได้รับการยืนยันแล้ว ศพถูกนำขึ้นฝั่งตรวจสอบเบื้องต้น เสื้อเชิ้ตสีเขียวมะกอกแถบขาวที่แขนตรงกับที่ท้าวให้การตอนแรก ในกระเป๋ากางเกงยังเหลือแหวนแต่งงานสลักอักษร T กับ V ไม่ต้องสงสัยแล้ว คนที่นอนอยู่คือวู ผู้ถูกแจ้งว่าหายตัวไปเมื่อ 5 วันก่อน พันตรีตรังหันไปสั่งเทคนิคสั้นๆ ปิดกั้นสถานที่ เขียนบันทึกชันสูตรศพแล้วเชิญลุงหกฮุงกับท้าวมารับศพ คดีหายตัวที่ดูเหมือนธรรมดาพลิกหน้าใหม่ เป็นหน้าของเลือดโคลน และความจริงอันน่าสะพรึงกลัวที่ถูกซ่อนไว้ใต้บ่อกุ้ง หลังศพถูกนำขึ้นฝั่ง นิติเวชเริ่มทำงานทันที พันตรีตรังไม่ละจากสถานที่เกิดเหตุสักก้าว เขายืนมองทุกขั้นตอนเหมือนเครื่องจักรที่แม่นยำ ผลชันสูตรเบื้องต้นทำให้ทุกคนเงียบกริบ วูไม่ได้ตายเพราะจมน้ำ มีรอยเลือดคั่งใหญ่ด้านหลังท้ายทอย แสดงว่าโดนตีด้วยของแข็งจนสลบก่อนจะถูกมัดแล้วโยนลงบ่อ นี่คือการฆาตกรรมที่มีการวางแผน ไม่ใช่อุบัติเหตุ ทีมเทคนิคค้นรอบขอบบ่อเลข 5 เจอรอยลากยาวคล้ายล้อรถเข็นเล็กลากจากโกดังมาถึงขอบบ่อ ข้างๆ มีรอยเท้าสองขนาดรองเท้าบูทต่อกับรองเท้า แต่ไม่ต้องพูดกัน ทุกคนนึกถึงชื่อเดียวกัน ลุงหกฮุงกับท้าว ไม่นานทั้งสองถูกเชิญมาที่เกิดเหตุ พอเห็นศพท้าวกรีดร้องล้มลงกอดหน้าฮือฮา แต่พันตรีตรังยังยืนนิ่ง เขาไม่หวั่นไหวกับน้ำตาเหล่านั้น เพราะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ร้องไห้เพราะกลัว ไม่ใช่เพราะเสียใจ ส่วนลุงหกฮุงต่างออกไป เขาเดินช้าๆ ไปใกล้ๆ มองศพลูกชายแค่ 2 วินาที ไม่สั่นไม่ร้อง มีแต่ขมวดคิ้วนิดหน่อยแล้วพยักหน้า ใช่ มันแหละวู พันตรีตรังเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติจากปฏิกิริยานี้ พ่อปกติที่เห็นศพลูกชายถูกกุ้งกินจนพิการอย่างน้อยต้องทรุด แต่ลุงหกฮุงไม่ สายตาเย็นเกินไป สงบเกินไป ควบคุมตัวเองเกินไป หลังทั้งสองกลับไป พันตรีตรังเรียกประชุมลับบนโต๊ะคือหลักฐานใหม่ ศพไม่ได้จมน้ำตายเพราะถูกตีจากด้านหลัง ไม่มีรอยดิ้นรน แปลว่าถูกทำให้สลบก่อนมีคนสองคนลากศพ เขาสรุปช้าๆ เรากำลังเผชิญอาชญากรรมที่เลือดเย็นและวางแผนมาอย่างดี และคนสองคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเรา พ่อที่มีอำนาจกับลูกสะใภ้ที่ดูน่าสงสาร อาจเป็นสองตัวละครหลักของละครเรื่องนี้ นับจากนั้นการสืบสวนไม่ใช่หาศพอีกต่อไป แต่เป็นหาแรงจูงใจ หาช่องโหว่ทางจิตใจ และรอจังหวะที่หน้ากากใบแรกจะหลุด เมื่อหลักฐานค่อยๆ ชัดเจน พันตรีตรังเริ่มต่อจิ๊กซอว์ทั้งหมด และบทละครสยองขวัญก็ถูกเขียนขึ้นใหม่ ไม่ใช่จากคำสารภาพ แต่จากร่องรอยที่ซ่อนไม่อยู่ นั่นคือคืนต้นเดือนมิถุนายน เมื่อฟาร์มดับไฟหมด ลมพัดหวิวผ่านบ่อกุ้ง มีแต่เสียงแมลงในบ้านใหญ่ ท้าวกับลุงหกฮุงนั่งเผชิญหน้าบนโต๊ะ มีเหล้ากับแผนการลับ สายตาทั้งคู่ไม่ใช่พ่อลูก แต่เป็นสายตาของผู้สมรู้ร่วมคิดที่ถูกมัดด้วยกิเลสและความโลภ ท้าวถามเสียงสั่น ถ้ามันเกิดขึ้นจริง พ่อจะปกป้องฉันใช่ไหม ลุงหกฮุงไม่ตอบ แค่รินเหล้าเพิ่ม ในใจเขาความผิดถ้ามีเคยมีก็ถูกฝังด้วยความหยิ่งผยอง อำนาจ และความกลัวเสียทรัพย์สินให้ลูกชายที่อ่อนแอ คืนนั้นพวกเขาลงมือ ท้าวเป็นคนส่งข้อความล่อวูออกมาที่เพิงเฝ้าบ่อกลางฟาร์ม บอกว่าจะขอโทษเรื่องทะเลาะ เธอร้องไห้ทางโทรศัพท์ พี่ออกมาเจอฉันหน่อยได้ไหม ฉันกลัว วูใจอ่อน และนั่นคือความผิดพลาดครั้งสุดท้าย ราว 23 นาฬิกา วูเดินออกมา ท้าวนั่งรอตาเปียก มือกำแน่น ลุงหกฮุงซุ่มหลังพุ่มกล้วยถือไม้ยาว วูหันหลังแป๊บเดียวไม้ฟาดลงท้ายทอยเต็มแรง ไม่ทันร้อง ไม่ทันรู้เรื่องอะไร วูทรุดลงเงียบๆ ขั้นตอนต่อไปรวดเร็วราวกับซ้อมมา พวกเขาลากศพเข้าโกดัง มัดมือเท้าแน่นด้วยเชือกใหญ่แล้วใช้รถเข็นลากศพไปถึงขอบบ่อเลข 5 ที่น้ำลึกและโคลนหนา มัดศพติดก้อนหินหนักกว่า 40 กิโลที่ใช้ยึดแพเลี้ยงกุ้งแล้วผลักลงกลางบ่อ เสียงตุ๊บดังในความมืดคือเสียงจบชีวิตของคนคนหนึ่ง ไม่มีคำวิงวอน ไม่มีน้ำตา มีแต่การกลับบ้านล้างมือแล้วนอนหลับยาวราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เช้าตรู่ท้าวแต่งตัวซับแป้งบางๆ ออกมานั่งกินข้าวด้วยสีหน้าเศร้า พอเหมาะให้ทุกคนเชื่อ ลุงหกฮุงบอก มันหนีไปแล้ว ไอ้หมอนั่นดื้อ โกรธก็หายตัว และทั้งคู่แสดงละครต่อเนื่องอีก 2 วันจนกระทั่งพันตรีตรังมาถึง ทีละก้าวความจริงค่อยๆ เปิดเผย มันไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบ ไม่ใช่ฆ่าตอนโมโห แต่ เป็นการฆาตกรรมที่มีการวางแผน มีความเห็นชอบร่วมกัน และมีแรงจูงใจเดียวคืออำนาจและเงินทอง วูลูกชายที่อ่อนแอไม่เคยรู้เลยว่าในบ้านที่เขาอยู่มีศัตรูที่อันตรายที่สุดสองคนคือเมียและพ่อของตัวเอง วันที่ 7 มิถุนายน 2561 หลังรวบรวมหลักฐานเบื้องต้นครบ พันตรีตรังตัดสินใจเล่นไม้ตาย แยกท้าวกับลุงหกฮุงไปสอบสวนคนละห้อง คนละกลยุทธ์ แต่เป้าหมายเดียวคือดึงคำสารภาพจากปากผู้ก่อเหตุเอง ห้องแรก ท้าวนั่งตัวสั่น ตาบวม แต่ไม่มีน้ำตาแล้ว พันตรีตรังกับนักสืบหญิงนั่งตรงข้าม เขาเริ่มด้วยน้ำเสียงนุ่ม ไม่ขู่ ไม่กดดัน น้อง ท้าวเคยบอกรักสามี ผมเชื่อนะ แต่ตอนนี้ทุกหลักฐานกำลังชี้ไปที่น้อง ถ้าน้องถูกคุณลุงหกฮุงลากเข้าไปในอาชญากรรมนี้ ตอนนี้แหละคือเวลาที่น้องจะเลือก จะแบกบาปต่อกับเขาหรือเริ่มช่วยตัวเอง ท้าวเงียบ เขาวางรูปถ่ายรอยเท้าเล็กเทียบกับรองเท้าแตะที่เธอใส่ รอยเท้าเล็กข้างรอยล้อรถเข็นที่ขอบบ่อ และน้องบอกว่าไม่ได้ไปบ่อกุ้งหลายวันนี้ ท้าวเริ่มสั่น แต่ยังฝืน ฉันไปแค่ครั้งเดียว ไม่มีอะไร พันตรีตรังไม่โต้ แค่พยักหน้าแล้วเปิดคลิปกล้องวงจรปิด ท้าวยืนจ้องบ่อเลข 5 นานหลายสิบนาที ตอนดึกเขาพูดเบาๆ คนบริสุทธิ์ไม่ยืนนานตรงที่ที่กลัวถูกจับได้ คนบริสุทธิ์ไม่โกหกสิ่งที่กล้องเห็น ตอนนั้นเปลือกแข็งของท้าวเริ่มร้าว สายตาเริ่มสั่น ปากเม้ม เธอก้มหน้าพึมพำ ถ้าฉันพูดจะลดโทษไหมคะ พันตรีตรังไม่รีบตอบ แค่พูดว่า ถ้าน้องถูกบังคับ ถ้าน้องพิสูจน์ได้ กฎหมายจะมองอย่างเห็นใจมากกว่า แต่ต้องจริงใจ ต้องเล่าทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ อีกห้อง ลุงหกฮุงยังนั่งนิ่ง สายตาเย็นเยือก ปากยิ้มมุมปาก เมื่อนักสืบเอาคำให้การล่าสุดของท้าวมาให้ดูแล้วบอกว่า เธอกำลังให้การทั้งหมด และเธอบอกว่าคุณลุงเป็นคนวางแผนบังคับเธอ หน้าลุงหกฮุงเปลี่ยนสีในเสี้ยววินาที รอยยิ้มหายไป มือกำแน่น เดินกระแทกโต๊ะ กัดฟัน บังคับ มันเป็นคนอยากได้เอง มันเป็นคนล่อผม แล้วตอนนี้หันมาโยนให้ผมหมดเลยเหรอ ความโกรธนั้นคือคำสารภาพที่ไม่ต้องถามต่อ พันตรีตรังเดินเข้าห้อง ยืนมองลุงหกฮุงแล้วถามเบาๆ แสดงว่าคุณยอมรับแล้วว่าฆ่าลูกตัวเอง ลุงหกฮุงชะงัก 2 วินาทีแล้วยิ้มขมขื่น ไอ้หมอนั่นไม่คู่ควรเป็นเจ้าของฟาร์มนี้ มันอ่อนแอ ไว้ใจง่าย มันไม่เหมือนผม มันเป็นภาระ ท้าวก็เหมือนกัน มันมาหามันแค่เพื่อหวังสมบัติ และผมก็ไม่ต่างกัน แค่นั้นคำสารภาพสุดท้ายก็ได้รับการยืนยัน ไม่ต้องซ้อม ไม่ต้องบังคับ แต่เกิดจากความโกรธและการหักหลังระหว่างผู้สมรู้ร่วมคิด ความสัมพันธ์ที่สร้างด้วยกิเลสและความโลภ สุดท้ายพังทลายด้วยความกลัว ความเห็นแก่ตัว และการทรยศ พันตรีตรังมองออกไปนอกหน้าต่าง ปิดตาช้าๆ การต่อสู้ทางสมองครั้งสุดท้ายจบลง ความยุติธรรมยังไม่หยุด แต่ล้อของมันได้บดขยี้หน้ากากสุดท้ายแล้ว หลังการเผชิญหน้าดราม่าทั้งท้าวและลุงหกฮุงถูกนำตัวไปสถานีตำรวจจังหวัดเพื่อสอบสวนละเอียด แต่สิ่งที่นักสืบได้ยินต่อมาไม่ใช่การปฏิเสธ หรือแก้ตัว แต่เป็นคำสารภาพตรงๆ ที่ทั้งขมขื่นและน่าสะอิดสะเอียน ในห้องสอบสวนท้าวก้มหน้าไม่ร้องไห้ไม่สั่นแล้วเธอยอมรับว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด แต่เธออยากเล่าให้จบ ฉันผิด แต่ฉันไม่ใช่คนเริ่มเรื่องนี้ เธอเล่าว่าเริ่มจากคืนเดือนเมษายน วูไปทำงานต่างจังหวัด 3 วัน ทิ้งเธอไว้ที่ฟาร์มคนเดียว คืนนั้นลุงหกฮุงเคาะประตูห้องเธอ เริ่มจากถามไถ่ชวนดื่มแล้วจับมือพูดหวาน และสุดท้ายกลายเป็นความสัมพันธ์ต้องห้ามที่ลับๆ แต่หยุดไม่ได้ ตอนแรกฉันกลัว แต่หลังจากนั้นฉันไม่รู้ทำไมหยุดไม่ได้ จากนั้นทั้งคู่เริ่มคิดแผนจะทำยังไงให้ยึดฟาร์มทั้งหมด จะกำจัดวูออกจากมรดกยังไง จะทำให้ความสัมพันธ์ต้องห้ามนี้ถูกกฎหมาย และแผนฆ่าวูก็เกิดขึ้นในคืนที่เต็มไปด้วยบาป อีกห้องเมื่อได้ยินคำให้การเต็มของท้าว ลุงหกฮุงหัวเราะทั้งน้ำตา มันกล้าพูดแบบนั้นเหรอ มันเป็นคนล่อผมก่อน มันเป็นคนบอกว่าถ้าไม่มีวูฟาร์มนี้จะเป็นของเรา แล้วทรุดลงกับเก้าอี้หอบหายใจแล้วยอมแพ้ ใช่ ฉันฆ่ามัน ฉันตีหัวมันเอง ฉันไม่ได้อยากฆ่าลูก แต่ฉันทนเห็นสายตาอ่อนแอของมันทุกครั้งที่ฉันด่าไม่ได้ ฉันสร้างมาทั้งชีวิต จะให้ตกไปอยู่ในมือคนไร้ประโยชน์ไม่ได้ และฉันยิ่งทนไม่ได้ที่ตัวเองถูกเมียลูกควบคุมอารมณ์ ฉันคือเหยื่อของความทะเยอทะยานที่ตัวเองสร้างขึ้น นั่นคือคำสารภาพที่ล่าช้า แต่ครบถ้วน และเป็นวินาทีที่ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย ไม่ใช่แค่ฆาตกรรมเพื่อทรัพย์สิน ไม่ใช่แค่การตีหัวในคืนมืด แต่เป็นโศกนาฏกรรมของครอบครัวที่ศีลธรรมกลับหัว ความไว้ใจถูกฉีกด้วยกิเลสอำนาจ และการทรยศอย่างถึงที่สุด วูลูกชายคนเดียวถูกฆ่าโดยพ่อแท้ๆ ท้าวภรรยาที่นอนกอดกันกลายเป็นมือสังหาร เพราะความโลภอยากรวยทางลัด และที่สำคัญที่สุด สองคนร้ายหันหลังแทงกัน เพื่อเอาตัวรอดทั้งที่จิตสำนึกตายไปนานแล้ว เรื่องราวถึงตรงนี้ความยุติธรรมเริ่มส่งเสียง แต่ความเจ็บปวดยังคงอยู่ 3 เดือนหลังคดีถูกเปิดโปง ศาลจังหวัดกาเมาเปิดพิจารณาคดีลุงหกฮุงกับท้าว ห้องพิจารณาแน่นเอียด คนแห่กัน จุดจบของสองคนที่อยู่เบื้องหลังหนึ่งในคดีสะเทือนขวัญที่สุดในรอบหลายปี ในศาลท้าวสำนึกผิด เธอก้มหน้าตลอดการพิจารณา เสียงแผ่ว ขอโทษครอบครัวสามี ขอโทษพ่อแม่ของวู ทนายเธอแถลงว่าเธอถูกข่มเหง ถูกขู่ และเมื่อถลำลึกไปแล้วถอยไม่ได้ แต่อัยการโต้ว่าท้าวไม่ใช่เหยื่อ เธอคือผู้ร่วมกระทำอย่างเต็มตัว ถ้าไม่มีเธอแผนฆ่าวูไม่สมบูรณ์ขนาดนี้ ถ้าไม่มีเธอบ่อเลข 5 จะไม่กลายเป็นสุสานเงียบขนาดนี้ ส่วนลุงหกฮุงอดีตราชากุ้งของทั้งวังเดินเข้าศาลด้วยสายตาว่างเปล่า ไม่แก้ตัว ไม่ร้องขอความเมตตา เขาพูดประโยคสุดท้ายแค่ประโยคเดียว ผมสมควรได้รับแบบนี้ ผมคิดว่าตัวเองฉลาด ที่ไหนได้ฆ่าลูกชายเพียงคนเดียวด้วยมือตัวเอง ศาลตัดสินลุงหกฮุงประหารชีวิตข้อหาฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน มีการจัดระเบียบ มีการวางแผน ท้าวจำคุกตลอดชีวิต มีการลดโทษเพราะให้การรับสารภาพ และไม่ได้ลงมือฆ่าโดยตรง บ้านพักตากอากาศสีขาวกลางฟาร์มวันนั้นตอนนี้ รกด้วยตะไคร่ บ่อเลข 5 ถูกถม ไม่มีใครกล้าเลี้ยงกุ้งที่นั่นอีก ใต้โคลนนั้น เคยมีศพที่ถูกมัดแน่น และกุ้งนับพันตัวกลายเป็นพยานพิเศษที่สุดของความยุติธรรม คดีปิดลงแล้ว แต่คำถามยังดังก้อง มีกี่คนในพวกเราที่เพราะความโลภกิเลสพร้อมฆ่าญาติ หรือฆ่ามโนธรรมของตัวเองเพื่อแลกกับลาภยศชั่วคราว วูหนุ่มใจดีอ่อนแอตายอย่างอยุติธรรมเพียงเพราะเชื่อคนผิดรักคนทรยศ และอยู่ใกล้พ่อที่ใจตายไปแล้ว อาชญากรรมอาจถูกกลบด้วยน้ำ ด้วยโคลน ด้วยความโศกเศร้าปลอม แต่ไม่มีวันหลอกเวลาธรรมชาติ และฝูงกุ้งที่บังเอิญชี้ทางให้ความยุติธรรม เพราะสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงคืออาชญากรรม ไม่ว่าซับซ้อนแค่ไหนสุดท้ายก็จะถูกเปิดเผยเสมอ แค่คุณอยากตื่นก่อน หรือรอให้สายเกินไปเท่านั้นเอง